ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะในเพจ
ครับ
Facebook หรือว่าใน YouTube นะคะกด Subscribe ด้วยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิทยาทานนะคะให้เพื่อนหลายๆคนเนี่ยที่ยังดูพระไม่เป็นนะคะแล้วอยากจะนะคะหันเหชีวิตขึ้นมานะเพื่อที่จะเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองในการดูพระเนี่ยว่าดูยังไงให้ถูกต้อง
อืม ครับ
ดูยังไงไม่ให้พลาดนะคะฝากแชร์หน่อยเถอะค่ะเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะอ่ะเดี๋ยวมาลุยกันเลยค่ะอาจารย์คะ
ใช่ มือลั่นกดไปซะเยอะเลย <laughs> หันมาดูอีกทีว่าอ้าว <laughs> ทำไมแชร์ไปตั้ง สี่ห้า อัน ไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งแชร์ <laughs> อ่ะ
ค่ะ
มาเริ่มกันดีกว่านะครับนะเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับ ปัจจุบันมีของเก๊นะครับ ค่อนข้างเยอะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ
ค่ะ
อ่า เป็นเหรียญเสมานะ มีหูในตัว มีเนื้อทองแดง มีนวะ มีเงินนะครับ แต่ไม่มีทองคำนะแต่ไม่มีทองคำนะครับ
อืม
รุ่นนี้ก็จะแบ่งแยกปีกย่อยเป็น เอ่อ หน้ากากด้วย
ค่ะ
นะ จะมีพิมพ์หน้ากากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเช่าหาการพิจารณานะจะคล้ายๆทองแดง
อืม
อ่า มีจุดดูคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน เนื่องจากว่าถ้าเป็นเหรียญยาเย็นนะพอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญลงยาร้อนแบบที่เห็นในภาพอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ตำหนิหายไปนะ เนื่องจากว่าการลงยาร้อนนั้นนะครับ
อ๋อ
พอช่างเขาหยอดยาตักยาใส่ในช่องว่างเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็วางบนตะแกรงใช่ไหมแล้วก็ใช้ไฟเป่านะ
อืม
พอไฟเป่าเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอยามันละลายมันก็หลอมหลอมละลายก็เกาะติดกับ
อาจารย์ลงยาร้อนคือตรงไหนนะคะ
เนื้อ ยาร้อนใช้ไฟเป่า
อ๋อใช้ไฟเป่า
อ่า แต่ถ้าเป็นยาเย็นเหมือนยาสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแล้ว
ค่ะ
นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟก็คือลงยาลงยาได้เลย
ค่ะ
นะ เป็นของเหลวก็ป้ายป้ายไปนะครับแต่ถ้าเป็นยาร้อนเนี่ยต้องเอามาบดก่อน
อื ม
เอามาบดให้ละเอียดเป็นผงนะครับ แล้วก็ตักตักตักใส่
ค่ะ
ตักใส่เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เมื่อเต็มแล้วยาเต็มก็ไฟเลย
ค่ะ
นะ พอมันเป็นเกล็ดใช่ไหม เป็นเกล็ดเหมือนคลั่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะเวลาโดนไฟมันก็จะหลอมละลาย
อา ค่ะ หลอมละลาย
อ่า หลอมละลายเหลวเป็นลาวาอ่า
พอเย็นก็ติด ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็เกาะติดกับ
ค่ะ
ผิวพระนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเงินเวลาลงยาโดนไฟเนี่ยสีจะขุ่น
อ
นืะสีจะขุ่นหรือสีจะดำคล้ำนะครับ
ม
จะมีคราบเขม่าคราบอะไร เพราะฉะนั้นแล้วโรงงานเนี่ยเขาก็เลยขัด
ค่ะ
ตีแปรงทองเหลืองเลย
อ๋อ
อ่า ตีแปรงทองเหลืองก็คือชักเงาอ่ะ
ค่ะ
ชักเงาให้มันสวยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหรียญเนี่ยตำหนิอาจจะเลือนหายไป
ค่ะ
หายไปบ้าง เนื่องจากว่าโดน โดน โดน อ่า ของเขาเรียกว่าแปรงทองเหลืองอ่ะถู ถูถูอย่างกับตำหนิมันก็หายไป
อ๋อโดนขัดไป
แต่ก็หายไปไม่หมดนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า บาง บางทีถ้ามือดีๆ มือเบาๆหน่อยก็ยังอยู่
อา
นะครับ แต่ถ้าเป็นยาเย็นเนี่ยพื้นจะใส
ค่ะ
ใสบ้องเลยนะ ใสกว่านี้อีก ใสพอๆกับ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ แต่ว่าโค้ดอะไรเหมือนกันทุกประการ
ค่ะ
ยกเว้นตัวเลข ยาร้อนเนี่ยเพื่อไม่กันความสับสนนะครับ
อืม
โรงงานเขาก็เลยมีตัวเลขสองฟอนต์ <coughs> ก็คือยาร้อนเนี่ยฟอนต์หนึ่ง อ่าฟอนต์ตัวหนังสือของยา ยาร้อนเนี่ยฟอนต์ตัวเลขนะประธานโทษฟอนต์ตัวเลขจะใหญ่กว่า
ค่ะ
นะจะใหญ่กว่ายาเย็นนะครับยาเย็นก็ จะเล็กลงอีกนะเพื่อกันความสับสน
อ๋อ ค่ะ
นะอันนี้คือยาร้อนนะถ้าเป็นฟอนต์นี้นะถ้าเป็นยาเย็นก็จะเป็นฟอนต์นี้ทั้งหมดนะแค่นั้นเองไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับอ่ะเริ่มดูกันเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
วิธีการพิจารณานะครับหยิบเหรียญมานะครับอ่าถ้าถ้าเป็นยาลงยาร้อนเนี่ยส่วนใหญ่ขัดเห็นไหม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะขัดหมดเลย
อ๋อเป็นริ้วเลยนะอาจารย์
นะ ใช่ใช่จะมีรอยขัดเนี่ยไม่ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวหนังสือนะครับเนี่ย พอเวลาขัดแล้วเนี่ยก็จะเกิดความสวยงาม
อื
นะจะเกิดความสวยโอ้ยเหรียญนี้ถ้าชุบกระไหลทองหน่อยนะคลาสสิกมากเลย
ม อืม
เหมือนงานโบราณเลยนะครับการพิจารณานะครับหนึ่งดูหูเหรียญก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะดูหูเหรียญนะครับส่วนใหญ่แล้วด้านบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นรอยโค้งไหมจะเห็นความโค้งนะครับเนี่ยจะโค้งมาปกติถ้าเป็นเหรียญทั่วไปนะครับจะโค้งแต่ถ้าเป็นเหรียญปู่หมุนเนี่ยจะมีตุ่มนูนขึ้นมาแง่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
นะมันจะมันจะไม่โค้งมันจะไม่โค้งเหมือนโค้งถนนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ามันจะมีติ่งขึ้นมาติ่งใหญ่ๆเลยเนี่ย นะครับติ่งหนาๆเลยเริ่มตั้งแต่จากตรงนี้นะครับมันสิ้นสุดบริเวณนี้นะ จะมีติ่งอยู่นิดๆนะครับ ขอบได้รับการขัดนะครับตัวหนังสือกับยาเนี่ยสีเสมอกันเท่ากันเลย
ค่ะ
สียานะครับออกเป็นสีส้มนะสีแดงนะครับออกเป็นสีส้มนะออกเป็นสีส้มนะครับมองทะลุนะครับยาถ้าเป็นยาเย็นเนี่ยสีจะเข้มกว่า
อืม อืม
นะสีจะสดกว่าจะเข้มกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูใบหน้านะครับของเก๊หน้าไม่เหมือน จำหน้านี้ให้แม่นๆนะครับจำสรีระจำอนาโตมีเนี่ย ถ้าเก๊เก๊ถอดมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าขึ้นบล็อกใหม่เนี่ยความเหมือนอของ
อืม
มิติเนี่ยจะไม่เหมือนเลยนะท่านจะไม่มองหน้าเรานะครับ
ค่ะ
ดู ความคมนะครับของเส้นหน้าผาก เห็นไหมเส้นหน้าผากโดนขัดยังไงนะครับโดนขัดยังไงก็ยังมีความคมชัดอยู่
อืม ค่ะ
นะหน้าผากนะครับมีผดนะมีองค์ประกอบนะครับมีผดเนี่ย เนี่ยบริเวณนี้จะมีผดนะครับเนี่ยเส้นหน้าผากคมๆนะ เห็นไหมครับเนี่ย มีผดมีผด
ค่ะ
เส้นเกษานะครับเส้นเกษาเนี่ยต้องคมนะครับเส้นเกษาแต่ละเส้นเนี่ย เส้นไล่ไล่จากซ้ายไปขวาเลยทุกเส้นต้องมีความคมชัดลึกนะครับมิตินะครับมิติเนี่ยใบหูเนี่ยค่อนข้างยกสูง
ค่ะ
นะค่อนข้างยกสูงนะครับยิ่งขอบเนี่ยสันขอบในนี่สูงมาก สูงมากๆนะครับเห็นไหมครับ อ่าสูง สูงและได้ center หมดเลย เนี่ย ความสูงเนี่ยใหญ่กว่าไม้จิ้มฟันอีกนะครับ ปกติเราจะดูเสี้ยนเสี้ยนในร่องใช่ไหมแต่เนี่ยยามันทับไปเราดูไม่ได้นะครับต้องดูให้เป็นเหรียญปั๊มผิวตึงนะครับเห็นไหมครับมองดูแล้วเห็นประกายเสี้ยนประกายเสี้ยนไหลเข้าหาขอบนี่คือคุณสมบัติของเหรียญปั๊มนะครับเนี่ย
ค่ะ
ดูความคมชัดของใบหน้านะครับเมื่อจำใบหน้าแม่นๆแล้วนะครับทีนี้มาดูพวกลูกประคำ นะลูกประคำนะครับคม คมเป็นแท่งสังกตินะครับสังกติ เป็นผิวมะละ นะครับเป็นผิวมะละเนี่ยจะมีรอยเนอะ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 ขรุขระขรุขระอยู่นะครับ
ค่ะ
จีวรทุกเส้นนะครับทุกเส้นต้องมีความคมชัด คมชัดลึกทุกเส้นนะครับ เส้นกล้ามเนื้อนะครับเห็นไหมครับ เส้นกล้ามเนื้อเนี่ยที่ซ่อนอยู่ในเส้นเลือดเห็นไหมครับเนี่ยจะปรากฏเส้นเลือดเป็นเส้นนูนๆเป็นเส้นนูนๆนะฮะบริเวณนี้จะมีสองนะครับมีสองเส้น จึ๊กจึ๊กนะครับตัวตัวก็จะเป็นองค์ประกอบของผดนะครับเป็นผดเป็นฝ้านะ
ค่ะ
พื้นได้รับการขัดนะครับตัวเป็นฝ้าพื้นใสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องไม่ให้มันกลืนนะถ้าถ้าถ้าช่างเขาไม่แต่งบล็อกเนี่ยกลืนกันแน่นอนพระจะไม่มีมิตินะครับเวลาตะแคงข้างดูนะครับจุดสำคัญเลยนะครับบริเวณเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเหรียญเงินนะครับพวกนี้ต้องคมชัดนะ เห็นไหมครับเนี่ยพวกเส้นเลือดเส้นอะไรพวกนี้เส้นกล้ามเนื้อเนี่ย เนี่ยบริเวณเนี้ยจะต้องชัดนะครับชัดแบบต้องชัดมากๆคมมากๆนะครับเบลอตื้นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เก๊มันจะเบลอๆนะครับมันจะเห็นลางๆความคมชัดมันจะถอยไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับถอยไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้มาดูนะครับดูความคมชัดของเม็ดประคำนะครับพวกจีวรรัดประคตอะไรพวกนี้รายละเอียดทุกอย่างมีความคมชัดหมดนะครับ เส้นพวกนี้นะครับของเทียมทำเลียนแบบจะไม่คมและไม่เป็นสันแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นสันคมๆเลยเนี่ยดูความคมชัดเนี่ย เสร็จแล้วมาดูบริเวณหัวเข่านะครับหัวเข่านะ ดูพวกชายจีวรพวกอะไรพวกนี้นะครับบริเวณเนี้ย
ค่ะ
จะมีเส้นเหมือนกันแล้วก็จะมีรอยเหนอะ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 นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยของเก๊มันไม่คมเท่านี้นะครับเนี่ยพวกนี้บริเวณเนี้ยนะ พวกจุดไข่ปลาพวกรอยเหนอะนะครับจะไม่คมแบบนี้นะครับเนี่ย บริเวณนี้จะเป็นจุดบอดของเก๊เลยตัวใหม่ยังไม่เคยเห็นนะครับ
ค่ะ
ยังยังยังไม่ได้แก้ไขตรงนี้นะครับเนี่ยบริเวณเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่คมจะไม่คมแบบนี้นะครับ พระพวกนี้มีโค้ด มีโค้ดนะครับอันนี้โค้ดมีอ่าอันนี้จะดูยากนิดนึงมันขยื่นนะครับประกอบด้วยโค้ดมีหมายเลขนะครับแล้วก็จะมีโค้ดอุอ่าเนี่ยโค้ดอุ
อืม นาโลม
อ่าอุณาโลมนะครับสองฝั่ง นะแล้วก็จะมี นี่โค้ดตัวเถาะ นะครับเล่นง่าย
ค่ะ
นะจริงๆดูไม่ยากนะครับตามในซอกเนี่ยในซอกอย่างนี้นะครับในซอกโค้ดเนี่ยก็จะมีตำหนิอย่างเงี้ยจะมีจุดไข่ปลาอยู่ติ่งนึงเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยมองเห็นชัดๆเลยมุมนี้นะครับในโค้ดตัวเถาะจะมีจุดไข่ปลาอยู่หนึ่งเม็ดเนี่ยบริเวณโค้ด ฟึบแล้วบริเวณตรงปลายเห็นไหมตรงปลายจะมีเสี้ยน ในร่องนะครับในร่องในพื้นนะในพื้นนะครับจะมีเสี้ยนเห็นไหมครับเนี่ยมองเห็นชัดเจนนะครับอย่างเงี้ยเวลาเราลงกล้องแล้วจะเห็นชัดเจนบริเวณนี้จะมีจุดไข่ปลาเห็นไหมครับ
ค่ะ
ส่วนโค้ดตัวอุเราก็ต้องดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับเนี่ยสังเกตจากรอยถากด้านข้างๆเนี่ยเห็นไหม
อืม
อ่ารอยถากด้านข้างๆนะครับอย่างเงี้ย ดูให้เป็นตัวตอกนะครับบางตัวก็อุมีเสี้ยนอย่างเงี้ยก็จะมีเสี้ยนอยู่ในร่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องมีเสี้ยนตามร่องนะแล้วเวลาโค้ดตอกเนี่ยสันขอบ สันขอบก็จะมีรอยถากเห็นไหมบริเวณเนี้ย จะมีขีดบริเวณสันนะครับ
ค่ะ
เนี่ย อันนี้ก็จะมีขีดบริเวณสันเหมือนกันนะครับเนี่ยมีขีดหนึ่งเส้นสองเส้นตรงปลายเนี่ยตรงปลายตัวอุนะครับโค้ดแม่พิมพ์โค้ดตัวเดียวกันเห็นไหม
อืม
นี่ตำหนิเหมือนกันนะโค้ดก็มีตำหนินะครับนะเห็นไหม ทีนี้ มาดูฟอนต์เลขนะครับฟอนต์เลขเลขเจ็ดไทยนะครับ หางจะบานๆหน่อยเห็นไหม แต่ตัวจะเล็กๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่หัวใหญ่อ่าแล้วค่อยๆเล็กลงเล็กลงนะเล็กลงเล็กลง เล็กมาแล้วจะมาบานมาบานอย่างเงี้ยเพื่อนๆพยายามจดจำไว้นะครับแต่ ส่วนสำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมในร่อง เนี่ยในร่องนะครับจะมีเสี้ยนจะมีเสี้ยนและจะมีเขี้ยวเหมือนเลขเจ็ดเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ย จะหลดบริเวณนี้เลยตั้งแต่ปลายไม้จิ้มฟันมาถึงบริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นรอยถากเล็กๆนี่ไหม
ค่ะ
อ่าจะมีเสี้ยนเล็กๆๆๆๆๆๆเป็นร่องเป็นซี่ซี่ซี่นะครับเนี่ยบริเวณเลขเจ็ดบริเวณเนี้ย เฉพาะฟอนต์เลขเจ็ดนะ
ค่ะ
มีมีเหมือนกันทุกองค์
อืม
นะมีเหมือนกันทุกองค์เดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ขอดูเลขเก้าหน่อย
อืม คือหลักๆเลยต้องจำไว้อะนะคะอาจารย์ตรงเลขเจ็ดเนี่ย
ใช่ต้องจำต้องจำไว้นะครับจำใครจำมัน
ค่ะ
นะส่วนเลขเก้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เลขเก้านะครับเวลาตอกตอกมาแล้วก็จะมีจุดไข่ปลาอยู่เนี่ยจะมีติ่งมีจุดไข่ปลาเล็กๆนี่อันหนึ่งเห็นไหม
อ๋อ
อ่าจะอยู่บริเวณนี้ตลอดเลยนะครับเลขเก้าทุกฟอนต์ปั้งนะทีนี้เมื่อดูองค์ประกอบโดยรวมเสร็จแล้วนะครับโค้ดตอกไหมนะมีเสี้ยนไหมอุมีเสี้ยนไหมตัวเถาะปลายมีเสี้ยนไหมความคมชัดของจีวรใบหน้านะครับใบหน้าอย่างเงี้ยคมชัดไหมนะครับถ้าคมชัดใบหน้าถูกต้องก็ทีนี้จะไปดูด้านหลัง
อืม ค่ะ
นะพื้นเนี่ยสันขอบขัดหมดนะครับบริเวณนี้มีตุ่มติ่งนูนอยู่นะเสร็จแล้วพลิกด้านหลังมานะพลิกด้านหลังนะครับหูเหรียญหูเหรียญก็จะมีผดเป็นองค์ประกอบนะจะมีผดเป็นองค์ประกอบนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับในบรรดาด้านหลังของเหรียญเงิน
ค่ะ
นะครับคือบริเวณนี้บริเวณคอเห็นไหมครับบริเวณคอเหรียญเนี่ยทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้ออะไรอย่างเงี้ยบริเวณคอเหรียญจะมีเนื้อเกิน
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมจะมีติ่งเลยขึ้นมาหนึ่งติ่ง
อ๋อ
อ่าเอามือลูบแล้วสะดุดนะครับเวลาเราเอามือลูบอย่างเงี้ยสะดุดบาดมือนะครับเนี่ยจะเป็นติ่งมีเสมออันนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับต้องมีบริเวณนี้มุมนี้มีมุมนี้ไม่ได้นะครับต้องมีมุมนี้เท่านั้นนะมันเป็นช่องว่างและเป็นรอยกระชากของตัวตัดพอดีนะครับกระชากมาฟึบโลหะมันหาทางไปมันก็เลยยกสูงขึ้นมา
อา ค่ะ
เห็นไหมครับเนี่ยแล้วบริเวณเนี้ยจะล้นจะล้นฝั่งนี้เสมอแต่ล้นไม่เยอะ
อืม
จำไว้นะครับถ้าล้นเยอะๆอันตราย
ค่ะ
ล้นเยอะๆแล้วอันตรายเลยนะครับขอบอย่างเงี้ยล้นนิดหน่อยนะมีเห็นบ้างบริเวณมุมนี้โค้งนี้นะครับนะมีให้เห็นบ้างอาจจะเลยมาได้นิดหน่อยนะครับแต่ส่วนสำคัญติ่งนะติ่งนี้สำคัญนักแลนะครับหูเหรียญขอบเหรียญเนี่ยผดเห็นไหมผิวมะละผิวมะกรูดเนี่ยขรุขระขรุขระนะครับเห็นไหมครับต้องคมชัดแบบนี้นะครับเนี่ยตามพื้นตามอะไรก็แล้วแต่เห็นไหม
ค่ะ อืม
เนี่ยเก๊มีนะแต่ไม่คม
อืม
นะเก๊มีแต่ไม่คมนะครับไม่คมแบบนี้นะครับอ่าค่อยๆดูให้ดูให้ดูให้ทั่วเลยนะครับขอบเหรียญนะอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนอกจากหูเหรียญปลิ้นใช่ไหมเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมให้ถ่าย
ตรงท้าย
นะท้ายสุดเนี่ยนะครับท้ายสุดเลยด้านล่างสุดของเหรียญนะครับด้านล่างสุดของเหรียญจะมีบั้ง
ใช่ไหม อืม ค่ะ
นะจะมีบั้งนะครับจะมีขีดเป็นเส้นตรงเลยนะจะมีขีดเป็นเส้นตรงแล้วตรงนี้จะบุ๋มลงเป็นแอ่ง
อืม
นะบุ๋มลงเป็นแอ่งนะครับทุกเนื้อเหมือนกันเลยถ้าไม่มีขีดนี้นะครับ
ค่ะ
no
วางได้เลยไหมคะ
วางได้เลยนะครับเนี่ยถ้าไม่มีไม่มีหลุมแบบนี้แล้วไม่มีขีดผ่ากลางแบบนี้นะครับหรือบางคนไม่เข้าใจมันเป็นยังไงก็เป็นรอยเฉาะเข้าไปไง
อ่า
นะเป็นรอยเฉาะเข้าไปชั่วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฟึบนะแค่นั้นเองนะครับพื้นผดคมนะครับคมเสร็จแล้วเนี่ยตัวหนังสือตัวหนังสือเป็นกล่อง
ค่ะ
เห็นไหมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลยนะเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเลยนะดูฟอนต์นะจำฟอนต์ไว้นะครับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเดี๋ยวจะมาไล่ตำหนิให้ดูตำหนิรุ่นนี้มีไม่เยอะเนื่องจากว่าโดนขัดแต่มีจุดตายนะครับมีจุดตายนั่นก็คือหนึ่งดูฝั่งนี้นะครับนี่หนึ่งสอง
ค่ะ สาม
สองคือเนื้อเกิน
อืม
เนื้อเกินบริเวณนี้นะครับเนี่ยสำคัญเดี๋ยวจะพาไปดูตัวตัดแล้วก็จะให้ดูอีกนิดนึง
ค่ะ
นะบางมุมเนี่ยเหรียญเงินเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่ายันตัวเนี้ยนะมะอาอูนะครับเนี่ยมะอาอูบริเวณตัวนี้จะมีขีดนะครับในร่องเนี่ยจะมีขีดอันนี้มันมองไม่เห็นมันเดี๋ยวนะ
มันกลืนไปหมดเลยนะอาจารย์
ใช่แต่เห็นนะเวลาลงกล้องเนี่ยเห็นอ่ะเห็น
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่ค่ะ
นะครับจะมีขีดนะครับจะมีขีดคมๆอยู่หนึ่งเส้นเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
อืมจำไว้นะครับอันนี้คือจุดตายของเนื้อเงินเลยเนี่ยจะมีขีดนะครับเนี่ยในร่องยันตัวเนี้ยนะครับจะมีขีดนะจะมีขีดอยู่ในร่องเลยตรงพื้นเลยนะครับตรงพื้นเลยแล้วคำว่ากันทลาลมนะครับเนี่ยกันทลาลมนะครับบริเวณเนี้ยจะมีเส้นขั้นในร่องเลยนะครับในร่องเนี่ยเครื่องหมายเจรีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยจะมีขีดจะมีขีดอยู่ในร่องพอดีเลยตรงเนี้ยมุมนี้องศานี้พอดีเลยขีดหนึ่งนะนะครับสองจุดนะครับสองจุดเนี่ยเสี้ยนขนแมวเนี่ยปึ๊บหนึ่งเส้นนะครับในร่องนะแล้วก็นี่นี่อีกหนึ่งเส้นนะนะที่เหลือคือต้องดูความคมชัดเนี่ย
อืม
เป็นหลักนะครับพวกยันตุ๊กตาพวกอะไรอย่างเงี้ย ในร่องในร่องตัวหนังสือนะครับบางทีก็ก็จะมีผดนะเนี่ยเหมือนเหมือนดอเด็กคำว่าวัดบ้านจานผดสองเม็ดนี่ต้องดูให้คมนะครับเนี่ยผดสองเม็ดเนี่ย
ตรงหัวมันใช่ไหมคะอาจารย์
นะตรงหัวมันเนี่ยมันจะมีสองจุดนะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับจุดพวกนี้ต้องคมห้ามเบลอนะครับห้ามเบลอเนี่ย จริงๆมันต้องทุกตัวอักษรด้วยพวกคำว่าวัดพวกอะไรอย่างเงี้ยเวลาของเก๊อ่ามันถอดพิมพ์มานะครับความคมชัดพวกนี้มันจะถอยหลังไป
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะมันจะเบลอนะครับมันจะเบลอ นะ จริงๆมีหลายตัวนะอย่างเลขสองอย่างเงี้ยเนี่ยเลขสองก็จะมีสามจุดนะครับ พวกเนี้ยแล้วรอยเหนอะพวกนี้นะครับ จำเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
ต้องมีนะครับต้องมีให้ทั่วเหรียญมีฝั่งนู้นนิดฝั่งนี้หน่อยไม่ได้ นะครับมีทั่วเหรียญนะครับย้ำนะย้ำมีทั่วเหรียญเลย เนี่ย
ต้องทั่วนะ
อ่าต้องทั่วเลยทั่วตามพื้นเลยขาดส่วนหนึ่งส่วนใดไม่ได้ไม่เว้นแม้กระทั่งสังขอบนะครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูจุดจ่ายตังค์อีกหนึ่งจุดนะครับจับเหรียญมาจะมาดูตัวตัดแล้วนะครับจะมาดูตัวตัดบริเวณโค้งนี้นะครับโค้งนี้ นะบริเวณมุมบนนะครับมุมบน แป๊บหนึ่งขออนุญาต
ตัวตัด ก็คือจุดจ่ายตังค์
ใช่ตัวตัดนะครับจุดจ่ายตังค์นั่นเองนะทีนี้ให้มาดูมุมนี้นะครับไม่ใช่มุมบนประทานโทษมุมล่าง อ่ะ อ่ามันจะมีสองสองสองขยักใช่ไหมคอน้ำเต้าเนี่ยเนี่ยขยักที่หนึ่งให้มาดูขยักที่สองบริเวณนี้นะครับบริเวณเนี้ยขยักที่สอง
ค่ะ
นะ ขยักที่สองเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีเส้นนูน อ่า เนี่ยจะมีเส้นนูนชัดเจนเลย
อืม
จ่ายตังค์ได้เลยนะครับถ้ามีสองเส้นนี้นะครับจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เนี่ยฟึบบริเวณโค้ง โค้งพอดีเลยนะครับเนี่ยโค้งตรงหัวหัวยันน้ำเต้าเนี่ย นะจะมีขีดนะครับเนี่ยจำไว้ หนึ่งขีด สองขีดนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวตัดที่เหลือนะครับก็จะตัดฉีกขาดไปเลยจะตัดลูดไปเลยนะครับจะมองมองเห็นบ้างประปรายนะครับแต่จุดแต่จุดเนี้ยจะมีร่องลึกๆลงไป
อืม ค่ะ
นะครับหนึ่งหนึ่งร่องสองร่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว question mark เดียวกันนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะลูดๆไปเห็นไหม
อืม
ตัวตัดก็จะลูดๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเงิน เงินตัดแล้วฉีกขาดเลยทองแดงก็เหมือนกันแต่ว่าเงินจะฉีกเยอะกว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่าโลหะเขาอ่อนกว่า นะครับเนี่ยจะฉีกขาดไปเลย อีกฝั่งนึงนะเหมือนกันนะครับก็จะฉีกขาดไปเลย นะแต่มีร่องให้เห็นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้ามองดีๆนะครับเวลาเราตะแคงเหรียญดูฝั่งนี้นะครับตัวตัดเนี่ยจะ slope Slope ยังไงคุณออยสังเกตเห็นดูนะบริเวณนี้จะสูง
มัน อา
ตัวที่มันฉีกขาดลงเนี่ยมันมันจะต่ำลง เนี่ย สังเกตดูแล้วจะเป็นเฉพาะด้านนี้ด้วย
ค่ะ
นะด้านนี้จะ slope จะต่ำลง นะจะ slope ลงเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับเนี่ย
ดูเหมือนเป็นแอ่งเลยเนาะอาจารย์
ใช่
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม เป็นแอ่งไหมอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่เป็นแอ่งไม่เป็นแอ่งครับมันจะ slope ลงมันจะเขาเรียกว่ามันจะเฉียงลงอีกประมาณสัก
อืม
สี่สิบห้าองศา
ค่ะ
ประมาณนั้นน่ะเนี่ยเนี่ยมองมองด้วยตาเปล่าก็เห็น เราจะรู้ว่ามันเหลื่อมกัน นะมันสูงมันต่ำไม่เท่ากัน
อืม
นะครับขอบตรงกลางจะจะสูงกว่าแล้วก็จะ slope ด้านข้างอย่างเงี้ยเป็นจุดสังเกตนะครับแต่ยังไงจุดจ่ายตังเนี่ยด้านหลังเนี่ยติ่งอย่าลืมอ่าติ่งอย่าลืมนะครับตัวตัดเนี่ยคอน้ำเต้าเนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เส้นนี่สองเส้นอย่าลืมนะ แค่นี้เองคุณก็จะสามารถซื้อขายได้แล้ว
อืม
แล้วยันในร่องนะครับประธานโทษมันเป็นอะไรที่เล็กมาก
ค่ะ อา
อืมเล็กมากกล้องเราขนาดว่าเป็นกล้องดิจิตอลนะครับยังมองไม่เห็นเลย
เพราะฉะนั้น ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
นะยังมองไม่เห็นนะครับ
ต้องต้อง ต้องดูดีๆ เก็บรายละเอียดเยอะๆหน่อย
ใช่บางทีต้องตะแคงเอาอะนะผมดูบางทีนะ
ค่ะ
โอ้โหต้องตะแคงดูกับเขาเรียกว่าอะไรอะ ตะแคงกลับหัวกลับหางดูอย่างเงี้ย
ดูหลายจุดใช่ไหมอาจารย์
บางบางมุมมันมองไม่เห็นแต่ต้องเห็นนะต้องเห็นให้ชัดเลยนะครับเพราะบางทีเหรียญละหมุนมาอ้าวมีเส้นเว้ยจ่ายตังค์ได้เลย
อืม
อย่างเงี้ยนอกเหนือจากตัวตัดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนเก๊ตัวใหม่ๆยังไม่เคยเห็นแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นลงยาเก๊ห่างเลย
ค่ะ อา ราคากลางเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
อ่า ราคากลางก็อยู่หลักแสนนะครับอย่างเงี้ยผมซื้อแสนกว่าบาท
ค่ะ อา
นะ
นะแสนแสนต้นหรือเปล่าหรือแสนกลางอาจารย์
ซื้ออยู่แล้ว
หรือแต่ยังไง
อ่าแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ดได้หมดเลย
ค่ะ
นะ
โอเค นะ เตรียมคำถามกันเอาไว้ค่ะ ช่วงหน้า ช่วงสุดท้ายเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ
ครับ
มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะคะ เนี่ย โทรได้เลย เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ
ครับ
เตรียมจดเอาไว้แล้วเตรียมกดด้วยนะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่ง
นะคะ หรือว่าส่งทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะคะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 หรือว่าคอมเมนต์มาผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้ เดี๋ยวออยจะพยายามไล่ๆอ่านและให้อาจารย์ตอบให้นะคะ
ครับ
พักสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ